สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทาย เกม จังหวัดนะครับ
เกมทายชื่อจังหวัดจากภาพ
มา เริ่ม ฮะ
ชุดที่สอง
เกมทายชื่อจังหวัดชุดที่สอง
จำนวนสิบข้อ
เริ่ม
ข้อละสิบวินาที
จับเวลาสิบวิหนึ่งข้อสิบ
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
หนึ่งข้อสิบวิ มีสิบข้อนะไปเริ่ม จับเวลากันเลยทุกคนต้องตอบเหมือนกันนะครับ
ข้อหนึ่ง
อันแรกจังหวัด พระอะไร สง ละสง สงขา สงขามะ สงขา
หมดเวลา
น่าจะสงขาทุกคน หมดเวลาแล้วไป
เฉลยสงขลา
คำตอบคือสงขา ถูกจริงด้วย อันต่อไป
ข้อสอง
จังหวัดอะไรศรีสะเกษ อันนี้ง่ายมาก มีจังหวัดเดียวว่าศรีสะเกษอะ ที่มีศีรษะ ศีรษะ มีแค่เดียวครับทุกคน ศรีสะเกษ
หมดเวลา
อันเดียว คำถูกไหมโป้
เฉลยศรีสะเกษ
ถูกไหม เฉลยศรีสะเกษ ไป อันต่อไปเลยครับทุกคนจังหวัดอะไรกำแพงเพชร
ข้อสาม
โอ้ ง่ายๆหมดเลยอ่ะ คน ง่ายหมดเลยอ่ะ กำแพงเพชรบอกเลยกำแพงเพชร ใช่ปะ
หมดเวลา
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
เฉลยกำแพงเพชร
ใช่ไหม กำแพงเพชร บอกแล้วเก่ง ผมฉลาดบอกคนบอกเลย
ข้อสี
ไม่ได้อวด่ จังหวัดอะไรเอ่ย จันทบุรี อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน จันกระทะ ทะไม่มีก็ทะจันทบุบออุบุลออีลี อันนี้คือวงลีไม่มีคำว่าวง
หมดเวลา
จันทบุรีเฉลยเลยจันทบุรี
เฉลยจันทบุร
นั่นไง
ี
บอกแล้ว
ข้อห้า
อะไรอ่ะ หนอง อะไรอ่ะ ต้องเฉลยเลยผมไม่รู้อันเนี้ย อะไรไม่รู้อ่ะหนองอะไรไม่รู้อ่ะ
หมดเวลา
อะไร หมดเวลา คำตอบคืออะไร
เฉลยหนองบัวลำพู
หนอง หนองบัวลำพู เฮ้ยผิดอีก
ข้อหก
อันต่อไป นครพนม นครพนม ง่าย แต่ละง่ายมากเลยทุกคน แต่ละอันอะง่ายมากเลยทุกคน ง่ายมากเลยแต่ละอัน
หมดเวลา
คือแบบ ง่ายหมดเลยอะยกเว้นข้อห้า
เฉลยนครพนม
หนองบัวลำพู นครพนมจริงด้วยทุกคนไป ข้อเจ็ด
ข้อเจ็ด
ร้อยเอ็ด แบงค์ร้อยกับเอ็ด ร้อยเอ็ด ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยมีแต่จังหวัดเดียวมีคำว่าร้อยร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด นี่ก็ถูกทุกคน
หมดเวลา
ก็ถูก นี่ก็ถูกทุกคน
เฉลยร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดจริงด้วย โทรศัพท์ค้าง
ข้อแปด
แป๊บนึงนะครับทุกคน โอเค สุ สุอะไรวะ
หมดเวลา
สุราเทสี
เฉลยสุราษฎร์ธานี
โอ ข้อเก้า
ข้อเก้า
มุกดาหารแล้วกัน ผมคิดว่ามุกดาหารนะ คิดว่ามุกดา
หมดเวลา
หรือเปล่า น่าจะมุกดา
เฉลยมุกดาหาร
มุกดาหารจริงด้วย เฮ้ย
ข้อสิบ
อะไรอะ อะไร ปาจีนบุรี ปาจีนบุรีเหรอ ปาจีนบุรี
หมดเวลา
ปาจีนบุรีไหม
เฉลยปราจีนบุร
ปีลาจีนบุรีจริงด้วยทุกคนผมได้คะแนนทั้งหมดผมเนี่ยได้แปดเต็มสิบนะครับทุกคน โอ้ฟอช